นะพร้อมด้วยคณะสงฆ์ตลอดถึงญาติโยมมีไวยาวัจกร นะของวัดหาดใหญ่ใน นะเป็นประธาน ก็ปรารภเรื่องของน้ำท่วม นะน้ำท่วมนี่ดีนะโยม เราได้เห็นน้ำ นะ น้ำท่วมนี่ดีเราได้เห็นน้ำ เราจะได้รู้วิธีที่จะอยู่กับน้ำแปลว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราจะได้เป็นผู้ที่ เห็นภัยเห็นภัย นะเห็นภัยในวัฏสงสารเห็นภัยของธรรมชาติ ว่าผู้เห็นภัยแปลว่าผู้รู้เนี่ย โดยเฉพาะภัยทั้งหลายเนี่ยทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น นะให้เราเนี่ยก็เรียกว่าลอดผามาผาหนึ่งลาวนี่เรา นะโบราณว่าลอดผามันนึ่งผาลาว ก็รำลึกนึกถึงนะญาติโยมทุกคนแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าตรงไหนที่ลำบากอยู่ ฉันก็มีภารกิจ พอลบมาลีบอกว่าอาจารย์ไม่อยู่ถ้าอาจารย์อยู่ผมจะไม่ลำบากพอดี ก็รู้สึกเป็นห่วงของใจ ก็เลยบอกว่าเอานะให้อาจารย์ช่วยตรงไหน ก็ที่หมู่บ้านกุรุสภาแล้วและก็มีท่านผู้ใหญ่ไป ประสานว่าอาจารย์ที่ หมู่บ้านของผมตรงนี้ก็จม ก็เลยเมื่อวานนี้ไปถอยมาอีก1 ตันแล้ว นะ ใจบุญแต่ทุนเองนะโยมไม่ได้ไปเอาของใครมานะ หมายความว่า เมื่อถึงเวลามีภัยก็ได้รวบรวมมาแต่ช่วยเหลือญาติโยมนะ ถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยอาตมาวันนี้ก็ขอมาให้กำลังใจญาติโยมพี่น้องเราทุกคน นะเรื่องภัยธรรมชาติก็เป็นเรื่องธรรมดา เราก็ต่อสู้กันไปไม่มีตรงไหนแต่ไม่มีภัยเนาะ นะ อาตมาไปต่างประเทศไปประเทศนอกโซนยุโรปโซนนู้น บนนู้นก็มีภัยมากว่าเราลาว นะ ภัยน้ำท่วมภัยแผ่นดินไหวของเขานุภัยชะกันเพ่นะ ภูเขาไฟระเบิดจนลงแรงว่าเป็นหมู่บ้านมันหลอไปหมด อันนี้เราน้ำท่วมนี่ไม่ความว่าอย่างน้อยพอน้ำแห้งเราก็ยังเห็นหน้ากันอยู่เลย นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลหรอกนะโยมนะเรากระจายชีวิตกันไปของแต่มันเสียหายก็ดีนะบางครั้ง อนุกุฏอาตมาหนูเทียมดีโยม ก็รู้สึกโล่งดีเขาว่าแต่ก่อนเดินไม่ค่อยได้ <laughs> ถ้าไม่ว่างถ้าไม่เราได้ซื้อไหมเราถ้าเสื้อเก่าไม่ขาดเราก็ไม่ได้เสื้อไหมใช่ไหม ของสมบัติบาถ้าน้ำไม่จมก็เราก็เก็บกันไว้นั้นเนี่ยเรา นะคิดให้มันเป็นบวกเพราะฉะนั้นเนี่ย นะวันนี้มาให้กำลังใจไม่ได้มาทำอะไรแกเอาข่าวสารมาให้กำลังใจ โยมแม่ฉันสอนว่าถ้าว่าใครให้อะไรใครให้ข่าวสารนะลูกเพราะสารนั้นมันมีอย่างทำให้คนกินแล้วฉลาด ถึงเพราะฉะนั้นทุกปีแหละ นะชาตินี้จะเก็บไว้ไม่ว่าข้าวของอะไรต่างๆว่าช่วยเหลือญาติโยมถึงเพราะฉะนั้นวันนี้มาที่นี่ไม่ได้มีอะไรมากโยมนะมา ตามสารทุกข์สุขดิบก็อำนวยพรให้ญาติโยมแข็งแรงนะทุกคน นะให้อยู่ดีมีความสุขตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้เราแข็งแรงขึ้น สิ่งแต่ไม่ดีก็ให้ไปกับแม่น้ำคงคานี่แหละนะ ดีเพิ่มเติมไม่ได้เพิ่มขึ้นต่อไปในข้างหน้าให้เป็นสุขทุกคนเถิด